สมัยก่อนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์สาธารณะเป็นที่ต้องการ เพราะว่าคนใช้โทรศัพท์หากัน แต่ว่าล่าสุดพอเทคโนโลยีมันเข้ามามีสมาร์ทโฟน มีโทรศัพท์มือถือ คนค่อยๆใช้น้อยลงเรื่อยๆ อย่างในอังกฤษน้อยลงจนน่าใจหายแล้วน่าสุดล่าสุดคุณผู้ชม เขากำลังจะดัดแปลงนะคะเปลี่ยนตู้โทรศัพท์สาธารณะสีแดงๆ ที่ใครอาจจะไปเที่ยวแล้วเคยเห็นในอังกฤษล่าสุดเขาจะแปลงโฉมค่ะ ให้เป็นจุดบริการ ไวไฟ แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ สอดคล้องกับยุค สมัยนี้เลยนะคะพอพูดแบบนี้แล้วหลายๆ
Using energy from the sun
คนอาจจะรู้สึกอิจฉาตาร้อนประเทศอังกฤษ
to smartphones.
กันขึ้นมาแล้ว
Is what they came up with.
เขาเป็นความคิดค่ะคุณผู้ชมของ สาม บริษัทด้วยกันที่อยู่ในอังกฤษ ทั้งบริษัท บี ที Intersection แล้วก็ Prime Site
And so, with funding
ร่วมมือกันเดินหน้าโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่า ลิงค์ ยู เค เขาพร้อมใจกันปรับเปลี่ยนตู้โทรศัพท์สีแดงๆจำนวนมากมายที่อยู่ในอังกฤษที่เป็นเอกลักษณ์ของกรุงลอนดอน และในหลายๆเมืองใหญ่ของอังกฤษ เขาเปลี่ยนให้เป็นจุดบริการ ไวไฟฟรี แล้วก็เป็นที่ชาร์จมือถือแทนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอังกฤษในที่แรกค่ะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาเคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกันกับหนึ่งโครงการที่มีชื่อว่า Link เอ็น วาย ซี ในนครนิวยอร์กของสหรัฐตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วแล้ว ตู้ ไวไฟ ให้บริการยังไงบ้าง เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม เขาจะเปิดให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงค่ะ มีความเร็วถึง หนึ่ง กิกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว เร็วมากๆจนน่าอิจฉาเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไปเที่ยวเนี่ย แล้วเขาเปิดให้บริการก็ลองไปใช้กันดู เขาบอกว่าเป็นการให้บริการ ไวไฟฟรีที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาอีกด้วย นอกจากนี้ยังให้บริการโทรศัพท์ระดับพรีเมียมเลยค่ะ ชาร์จมือถือก็ได้ ดูแผนที่ได้ด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับแผนที่ในอังกฤษ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ที่จับข้อมูลเวลาจริงของสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น และปัญหาต่างๆที่อาจจะต้องเป็นที่เตือนสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างปัญหามลพิษทางเสียง มลพิษทางอากาศ อุณหภูมิตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็บอกหมดเลย มีเรื่องของการจราจรด้วยนะคะ รวมไปถึงเขาจะบอกมาบนหน้าจอระดับ เอช ดี คือชัดแจ๋วเลย แสดงผลอย่างชัดเจนเลย โดยการให้บริการเหล่านี้เนี่ยจะมีผู้สนับสนุนสนับสนุนหลักๆ ก็จะเป็นบรรดาบริษัทโฆษณาต่างๆ ต้องบอกว่านี้น่าสนใจอยากให้เมืองไทยเรามีบ้างเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับตู้ ไวไฟ ตู้แรกแล้วก็อีกร้อยกว่าตู้เนี่ยนะคะ เขาก็จะติดตั้งบนถนนสายหลักในเมืองแคมเดน ตลอดจนทั่วเมืองดังกล่าวเลย แล้วก็ยังมีอีกอย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ ตู้ จะติดตั้งทั่วกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษรวมไปถึงเมืองใหญ่อื่นๆด้วย คาดว่าทุกๆตู้จะติดตั้งเสร็จภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า แล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยถึงตำแหน่งที่ตั้งและช่วงเวลาที่จะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ แต่ก็ไม่นานเกินรอนะคะสำหรับชาวอังกฤษนี่เป็นข่าวดีจริงๆ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวใครอยากจะไปเที่ยวอังกฤษต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว มี ไวไฟ ใช้อย่างแน่นอน แบตจะหมดก็ไปชาร์จในตู้นี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีโทรศัพท์สาธารณะแล้ว แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นจุดบริการ ไวไฟ แทนทั้งหมดค่ะ